วิทยาลัยการแพทย์แผนออกมหาวิทยาลัยรังสิตของเราเนี่ยนะครับก็ได้มีการเปิดการเรียนการสอนนะครับ ด้านการแพทย์แผนตะวันออกซึ่งมีทั้งแผนไทยนะและก็แผนจีนนะครับนะรวมถึงเรามีศาสตร์การแพทย์แผนออกอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับนะ และในช่วงนี้นะครับก็มีการ พัฒนาเรื่องของสถานประกอบการเพื่อสุขภาพนะครับนะซึ่งเรามุ่งหวังว่าจะ เป็นสถานประกอบการที่สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศไทยนะครับ คือนอกจากจะทำให้คนไทยมีความสุขนะครับ จากการมารับบริการที่นี่แล้วเนี่ยก็ยังจะมีลูกค้าต่างประเทศด้วยนะครับ โดยเป้าหมายของสถานประกอบการเหล่านี้ก็คือ ตัวที่เรียกว่าความสุขสมบูรณ์หรือว่า wellness นะครับนะคือมีความสุขทั้งด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณแล้วก็สังคมนะครับ
ในส่วนนี้นะคะในส่วนของบริษัทสปาพลัสเองเนี่ยก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้มีส่วนช่วยผลักดันให้กับโครงการ Spa Manager ของมหาวิทยาลัยรังสิต คณะการแพทย์แผนตะวันออกนะคะซึ่งจริงๆหลักสูตรนี้มันจะช่วยตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมสปานวดแล้วก็ wellness ของบ้านเราได้เป็นอย่างดีเนื่องจากว่าในสถานในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะคะคนเราจำเป็นที่จะต้องมีการ up skill re skill แล้วก็ new skill ใหม่ๆนะซึ่ง wording ทั้งสามตัวนี้เชื่อแน่ว่ามันจะเป็นตัวทำให้ผลักดันทำให้ธุรกิจนวดธุรกิจสปาแล้วก็ธุรกิจ wellness ของเราเนี่ยนะคะมันมันเจริญก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆซึ่งตรงนี้เองเนี่ยวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกของมหาวิทยาลัยรังสิตเองก็มีความพร้อมที่จะ up skill ที่จะ re skill แล้วก็ที่จะให้ความรู้ใหม่ๆคือ new skill ให้กับผู้เข้าอบรมทุกๆท่านนะคะ
การนวดแบบค่อนข้างเร็วแบบบีบกระตุกไหมสาวไหม มือเท้าอ่อนปลายหามหาภิรมย์จากการไหลเวียนของต่อมน้ำเหลือง
ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับกับทาง วิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับที่ได้ให้ความสำคัญนะฮะเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรด้านการบริการสุขภาพโดยการสรรสร้างหลักสูตรเกี่ยวกับการบริการสุขภาพที่หลากหลายออกมานะฮะ ทางชมรมผู้ดำเนินการสปาไทยแอนด์เวลเนสไทยของเรานะฮะก็ร่วมมือกับทางวิทยาลัยนะฮะในการสรรสร้างหลักสูตรต่างขึ้นมาเป็นการให้โอกาสกับสังคมนะฮะในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะฮะให้กับทุกๆคนนะนั้นก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับมีโอกาสครับเข้ามา reskill upskill กันในในสถาบันศึกษาแห่งนี้ครับเพื่อมาตั้งรับครับกับชีวิตในโลกใหม่ New Normal ใหม่นี้นะครับ
ในฐานะที่เป็น อาจารย์วิทยากรผู้สอนในหลักสูตรผู้ดำเนินการสปาเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็ในฐานะที่เป็นคณบดีผู้ก่อตั้งวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาลัยรังสิตนะครับก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมาก ที่ผู้เข้าอบรมในหลักสูตรผู้ดำเนินการสปาเพื่อการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นเป้าหมายที่สำคัญนะครับของหลักสูตรนี้ในการที่จะพัฒนาบุคลากรของประเทศไทยให้เป็นผู้จัดการสปาที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็สามารถบริหารจัดการได้ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อมุ่งหวังทั้งเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพแล้วก็การฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรของผู้ดำเนินการสปาเพื่อสุขภาพนะครับเราจะยึดหลักของหลักสูตรกลางของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักนะครับแต่เราบวกกับจุดแข็งของความเป็นการแพทย์แผนตะวันออกเข้าไปเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้เน้นเรื่องเรื่องของการบริหารจัดการแนวแบบเรื่องการส่งเสริมสุขภาพอันนั้นเป็นเกณฑ์มาตรฐานขั้นต่ำนะครับที่เป็นไปตามเกณฑ์ของหลักสูตรกลางนะครับแต่จุดแข็งที่เราบวกเพิ่มขึ้นไปก็คือว่าผู้จัดการสปาในยุคนี้จะเป็นผู้จัดการสปาในแนวเพื่อการบริหารจัดการในท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทั้งเชิงเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามุ่งหวังต่อไปนี้ก็คือว่าองค์ความรู้ในหลักสูตรนี้จะทำให้ผู้เรียนได้มีความคิดสร้างสรรค์ในการส่งเสริมสุขภาพที่เป็นตามแนวที่เป็นจุดแข็งของซีกโลกตะวันออกนะครับแต่มีความสามารถการบริหารจัดการที่เป็นขั้นระดับสูงเหมือนกับความสามารถในการบริหารจัดการแบบแนวของตะวันตกครับ
อันที่สองเนี่ยที่เราคาดหวังนะพวกเราที่มาผ่านการอบรมกับเราคือมีความรู้นะ
อย่าลืมนะครับว่ามีคณะมีวิทยาลัย คอยที่จะ ช่วยเหลือสนับสนุนพวกเราตลอดไป
การเข้ามาอบรมในครั้งนี้ที่มหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยในเรื่องของ Spa Manager เนี่ยเป็นรุ่นที่สองแล้ว เราได้รับประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะทั้งจากท่านวิทยากรซึ่งมีความรู้หลากหลายแนะนำเปิดเปิดโลกมากเลยในสิ่งที่เราบางครั้งเราคิดไม่ถึงแล้วก็แม้กระทั่งกับเพื่อนอบรมเนี่ยค่ะที่ร่วมร่วมรุ่นกันเนี่ยมาจากหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยความหลากหลายของเพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยทำให้เราได้แชร์ประสบการณ์นะคะทั้งคนที่เป็นพนักงานนะคะปฏิบัติจริงคนที่กำลังจะเปิดร้านคนที่เป็นเจ้าของกิจการรวมถึงคนที่ กำลังกำลังต่อยอดนะคะคิดโปรเจกต์ใหม่ๆอยู่ เพราะฉะนั้นก็ชอบชอบมากแต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้มหาวิทยาลัยทำเพิ่มนะคะและคิดว่ามาแน่นอนเลยเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์นะคะเพราะว่าโดยตัวดิฉันเองอ่ะดิฉันเรียนแพทย์แผนไทยที่นี่ด้วยนะคะสมุนไพรมีเยอะแยะมากมายเกิดไอเดียคราวนี้เยอะมากเลยแต่อยากจะได้วิธีการจัดการด้วยว่าเรามาต่อยอดสปายังไงให้มันเป็นสปา and wellness ของไทยจริงๆโดยใช้สมุนไพรไทย
มาอบรมผู้ดำเนินงานสปานะครับ ก็เนื่องจากว่าทางธุรกิจนะครับ กลุ่มธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ยสนใจในธุรกิจสปานะครับ แล้วก็ต้องการความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ เชิญชวนครับ ถ้าเกิดใครสนใจในธุรกิจสปานะครับ ผมแนะนำเลยครับว่าต้องมาครับ